วังหัน วังหันพี่เพิ่นโทรมา พี่ เอฟ ซี ล่ะเพิ่นโทรมาเพิ่นว่า มันเป็นอีหยังมันคือมาด่าโตว่าซั่น มันเป็นคนประเภทใดเสียจังใดจัดการจังใดกับมันมันจังสิอันสำนึกพุ่นน่ะโอ้ยคนแบบนี้มันบ่สำนึกดอก มันไม่สำนึกค่ะคนแบบนี้เฮ็ดจังไดมันก็บ่สำนึกดอกก็ปล่อยมันปล่อยให้มันเป็นทุกข์ละเมอเพ้อพกให้มันโบ <laughs> ให้มัน เป็นทุกข์กับการเห็นคนอื่นเขามีความสุขหรือว่ามัน เป็นทุกข์กับ การมันอิจฉาตาเราคนให้มันตายอยู่หั่นล่ะอีห่าติ้งแตดนั่น มันเอาอ่ะ มันเอาอันภาพของยายบลล่าสุดนี่เนาะ เป็นภาพที่เป็นภาพที่ว่าไอ้ ยายบลโพสต์ ยายบลโพสต์อยู่อยู่ใน เฟซอยู่ในเฟซของยายบลน่ะ ที่ต้น ที่ต้นทิวลิปอ่ะที่ต้น ดอกไม้ ดอกไม้ทุกอย่างเป็นกระถางดอกไม้เป็นอิหยังดอกไม้ของ บ้านพ่อใหญ่เฒ่าน่ะ สวีเดนน่ะ ยายบลปลูกไว้แม่นบ่ เออยายบลก็เลยมีภาพไว้ยายบลก็เลยมา อ่าโพสต์มาโพสต์ว่าเออ ป่านนี้ป่านนี้คือสิบานสะพังแล้วเนาะอีหยังจังซี่นะอันมันก็เลยว่ามันก็เลยมาแคปไป มาแคปไป มาแคปไปแล้วมันก็เลยว่าอัน อีแก่นั่งคิดถึงอดีตคงจะคิดในใจอยากได้ตาลูนี่คืนแต่พอมารู้ว่าตอนนี้เขามีแฟนใหม่ ก็เก็บอาการไม่ได้ มันเอาภาพไปดิเอาภาพไปแล้วก็เป็นภาพสไลด์เออเป็นภาพสไลด์แล้วก็ อ่านใส่ดนตรีใส่ดนตรีให้คนเขาไปเบิ่งแล้วก็ อ่ามีแคปชั่นนะคะมีแคปชั่น ประจานเฮา เพื่อความสะใจของมันไง ก็เลยว่าโอ้ยมึงคิดผิดแล้วเด้อมึงคิดผิดแล้ว มึงคิดผิดแล้วอดีตก็คืออดีตกูไม่หวนกลับไปอยู่แล้วแต่อันเนี้ยไอ้บนโพดตั้งแต่ตอนไหนล่ะ ตอนที่ ตอนที่ยายบนกลับมาจาก สวีเดนนั่นแหละประมาณ เออยายบนก็จำบ่ได้ ยายบนเอาแต่อยู่ในเฟซเนี่ยมันจะเป็น <coughs> มันจะมีเรื่องเล่า เกี่ยวกับยุสวีเดนเบิดนั่นน่ะ เป็นบ้านเป็น อีหยังอีหยังเป็นคลิปเลี้ยวเป็นคลิปอีหยังที่ไปหันไปนี่แมนเบิดอยู่ในในเฟซนี่อยู่ในเฟซนี่ มันเลยไปเห็นเราไปเห็นเราอาจจะแบบทนบ่ได้ ทนไม่ได้รับกับอดีตไม่ได้ หรือเปล่าอีหยังก็บ่รู้เพราะว่าญี่ปุ่นก็โอ้ อืม เนี่ยก็คือมันเม่นสะใจของมันซื่อๆนั่นแหละกับมันแคปชั่นแบบว่าให้มันสะใจมันเฉยๆอ่ะ แคปไปแล้วก็แคปไปแล้วก็ไปใส่ อ่าเป็นภาพสไลด์แล้วก็ใส่ดนตรีอยู่ในช่องมัน อยู่ในช่องมันน่าสมเพชอีแก่พอรู้ว่าเขามีแฟนใหม่ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟอ๋อแล้วก็เฮ็ดสติกเกอร์ฮอลเลาะ ออกมาแฉเขาต่างๆนานาน่าสมเพชเวทนาเพราะอีแก่เสียดายที่ไม่มีโอกาสได้กลับมาเหยียบยุโรปอีกเขาคงจะคิด อ่าเขาคงจะคิดเหมือนกันว่าอีแก่ของเก่าๆเหี่ยวๆนมยานๆเหมือนถุงกาแฟ เขาไม่เอา มันกลับมาหรอก เหี่ยวเหี่ยวเก๋ๆนมเหี่ยวเออก็สินั่นแหละนะเออเหี่ยวเหี่ยวเก๋ๆนมย่านเหมือนถุงกาแฟ เขาคงไม่เอามันกลับมาหรอก ถึงมาหาไม่แฮกูกูก็บ่ไปเด้อ กูไม่เอาชีวิตกูไปเสี่ยงนะอีห่า อีติ่งแตกกูบ่เอาชีวิตกูไปเสี่ยงดอก กูจะไปเพื่ออะไรกูจะไปทำไมอ่ะ ในเมื่อ กูไปแล้วกูก็ทรมานตัวเอง อืมกูจะไปเฮ็ดหยัง ไปแล้วกูไปทรมานตัวเอง ใช่ไหม แล้วยิ่งมันมีประเด็นแบบนี้เลิกลากันไปเร็วนะแม่นมะงอแม่นมากราบตีนกูไปกูก็บ่ไป เออถึงกูสิยอมใจอ่อนไปมันก็เป็นเปลวเป็นแมงแก้วที่มันร้าวแล้วอ่ะ กูก็ไม่ มันก็ไม่ประสานได้อยู่ดีแล้วจะเพื่ออะไรแล้วกูจะมาหวนคิดถึงทำไมกูถามเนี่ย กูจะมาหวนคิดถึงเขาทำไม มันไม่ได้มีประโยชน์ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยกูเดินหน้า แล้วยุโรปนะ ยุโรปมันไม่ได้มีประเทศเดียวนะมันไม่ได้มีแต่สวีเดน มันมีอีกเยอะแยะมากมายทั่วโลกอ่ะ ประเทศที่เจริญกว่าสวีเดนก็เยอะค่าเงินแพงกว่าสวีเดนก็เยอะ กูจะเลือกไปที่ประเทศที่ค่าเงินแพงๆกว่าสวีเดนภาษาสวีเดน เกินเท่าแค่สามบาท กว่าจะได้เงินก็ทำงานงกๆแทบตายเหมือนกันนั่นแหละ ค่าเงินก็หน่อยภาษีก็แพงโอ้ แล้วคนอย่างกูก็เก๋แล้วกูก็ไม่ไปหาดิ้นรนไปทำงานให้เหนื่อยด้วยกูอยู่บ้านกูกูกูมีข้าวกิน อือกูอยู่บ้านกูก็มีข้าวกินอีห่ามึงกูสิอยากไปหยังกระดักกระโดดแท้กูไปแล้วกูไปขี่ใส่แล้ว กูไปขี่ใส่แล้ว อันบอลมึงว่าเนี่ย นมเหี่ยวเหี่ยวยันยันจังสี่อ่ะ กูก็เซิงกูก็เซิงบักเฒ่ามาก่อนมึงแหละมาก่อนเพื่อนติงแตดมึงละเพื่อนแตดมึงละ กูเซิงมาแล้ว ถ้าถ้าแม่นว่ามันดีอ่ะมันต้องได้เซิงก่อนกูสิ เออ มันจะมารับเดนกูทำไมล่ะ ก็เอาไปเดนที่กูเขี่ยทิ้งไปแล้วน่ะจะว่านมเหี่ยวๆนั่นย่านน่ะกูยัง กูยังใส่งานได้อีกหลายอยู่ถ้ากูจะเอาผัวกูก็โอ้ ตัดคุยตัวกันก็ยังสิหอดฝ่าคนเด้อคันกูสิเอานะ คันกูสิเอาแค่ รักสนุกนะ ถ้ากูไม่คิดว่าจะเอออยากมีคู่ชีวิตรักเดียวใจเดียวอยู่กันจนแก่จนเฒ่าจนตายนะ กูเอาไผมือใดก็ได้บ่ว่าไทยบ่ว่า ฝรั่งอืม บัดแต่มีคุยนี่กูเอาตัดคุยตัวกันขึ้นฟ้านี่กูว่ามันฮอดฟ้ากูละโซกูสิตายนะเหี่ยวๆยันๆจังกูเนี่ยเออมึงเสียใจคือกูว่ากูถามเนี่ย หรือที่มึงมาเว้านี่มึงอิจฉาว่ามึงบ่ได้ป่ะมึงเฮ็ดบ่ได้คือกูป่ะ ถามมึงในห่า หั่นละ มึงอย่าคิดเถอะว่ากูจะ บ่มีโอกาสได้ไปเหยียบยุโรปนะไปบ่ไปอยู่ที่ตัวกูเองไปไม่ไป มันแล้วแต่ว่ากูจะเลือกไปไหม กูอยากไปประเทศไหนกูไปแล้วประเทศนี้กูจะบ่ไปอีกกูจะไปประเทศอื่นก็ได้ อืมหรือ บุญพาวาสนามีบางเทื่อกูไปพบรักปิ๊ง กับคนประเทศนี้อีกแต่บ่แม่นบ่แม่นบักนี่เออบ่แม่นคนนี้กูก็อาจจะไปนะ เออกูก็อาจจะไปเที่ยว แต่สิให้กูไปอยู่เลยกูก็คงบ่ไปดอก ให้กูไปเที่ยวนะกูไปอยู่เป็นกำไรชีวิตนะกูจะไปอยู่ ยังไงกูก็ขออยู่ที่เมืองไทยดีกว่ากูจะไปไปมากูจะ พูดเลยว่า ถ้ากูหาผัวใหม่กูจะ คุยกับเขาก่อน ว่ากูขอไปไปมามาได้ไหม ถ้ารับตรงนั้นได้ ถ้ามันบอกไม่ได้เธอต้องมาอยู่กับฉันที่นี่ มาอยู่กับฉันที่ประเทศฉันถ้าไม่งั้นเราก็คงไปกันไม่ได้เออไปไปบ่ได้ก็จบไปบ่ได้ก็เลิกคุย เลิกคุย ว่าต้องไปเดท กูเฮ็ดจังสั้นละเดี๋ยวเนี่ย กูหาแบบนั้นละเดี๋ยวเนี่ย เพราะว่า คนทั้งเบิดเนี่ย เอฟ ซี กูเนี่ยเขารู้ว่ากูเป็นภูมิแพ้ไซนัสอักเสบรุนแรงเวลากูไปเจออากาศหนาวแล้วกูทรมาน กูปวดหัว กูไม่สบาย ถ้าผู้ใดเป็นโรคเดียวกับกูเนี่ยเขาจะรู้ว่ามันทรมาน อืมจิตใจเนี่ยมีความสุข ที่ได้อยู่กับคนที่ตัวเองรัก แต่ร่างกายมันทรมานเรารักตัวเองก่อนไหมดีกว่าเราจะไปรักคนอื่น ชีวิตของคนเรามันไม่ได้ยืนยาวเด้ เออ ในช่วงในในตอนที่เรายังมีลมหายใจอยู่เนี่ย รักตัวเองรักษาสุขภาพตัวเองก่อนไหม เออ เขามาอยู่กับเราไม่ได้ เราก็ไม่ต้องไปอยู่ไม่ต้องไปหอบสังขารไปทรมาน ฝืนร่างกายตัวเองเพื่อคนที่ตัวเองรัก กลับมารักตัวเองกูคิดว่ากูคิดได้แล้วกูก็เลยคิดว่ากูกลับมารักตัวเอง นะกูกลับมารักตัวเอง กูก็เลยมาเฮ็ด กูอยากทำอะไรกูก็ทำกูอยากทำสวยกูก็ทำกูอยากกินหยังกูก็กิน กูอยากซื้อหยังกูก็ซื้อกูอยากไปเที่ยวกูก็ไป เออกูกลับมารักตัวเอง กูไม่ไป ประเทศที่มันทรมานสำหรับกู ให้กูไปเที่ยว ในหน้า summer หน้าฮ้อนที่มันบ่เป็นอุปสรรคต่อร่างกายกูไป กูก็จะแชทกูก็จะหาคนที่มันรับกูได้แบบนั้น ไอ้ที่กูตกลงปลงใจไปเดทไปเอาไปอยู่น้ำกับตาเฒ่านี่ก็เพราะหยังก็เพราะคารมลมปากมันไง กูก็บอก กูก็บอกตั้งแต่แรก <coughs> ตั้งแต่คุยกันเดทกันแล้วว่า กูแพ้อากาศหนาว เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร <coughs> ไม่เป็นไร ไปอยู่บ้านฉันน่ะเธอก็ไปช่วงหน้า summer หน้าร้อนฉันจะทำวีซ่าให้เธอไปในช่วงนั้น เออสามเดือนหกเดือน ไปไปมามารอฉันเกษียณ ฉันเกษียณแล้ว เขาก็จังคอยมาอยู่เมืองไทยห้าสิบห้าสิบ กูก็เลยปล่อยใจ เออหลงคารม หลงคารม อืมก็จนได้บัดเดทกัน กูก็เคยมาเว่าในคลิป ไปเดทกันที่หัวหิน รอบแรก ยามมื้อแลงฝนตกลมมันเย็น กูหนาวเออพากันย่างไปช้อปปิ้งซื้อกับข้าวยามมื้อแลง ลมทะเลมันหนาวกูซักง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 ัก กูก็ไปเกาะแขนเขาเขาก็ถามว่าอยู่หนาวติแมนแล้วเลยว่าโอ้ที่รักซ้ำนี่เธอก็หนาวตีอยู่บ้านฉันหนาวกว่านี่ ยายบนก็เลยว่าถ้ามันหนาวกว่านี่ฉันอยู่บ่ได้ฉันบ่ได้ฉันบ่ไปเด้อ บ่เป็นหยัง อยู่บ้านฉันน่ะมีฮีเตอร์ฮ้อนมีแอร์ฮ้อน ถ้ามันหนาวเมื่อใดอากาศหนาวเธอก็บ่ต้องออกจากบ้านฉันก็สิเปิดแอร์ฮ้อนให้ เปิดฮีเตอร์ให้ เออ เธอไปใส่บ่ได้บ่ต้องออกจากบ้านเธอหิวฉันก็สิเฮ็ดกับข้าวฉันก็จะไปซื้ออาหารมาให้กิน บ่บ่มีปัญหา no problem อืมมันว่า มึงเข้าใจอยู่บ่ ถ้าถ้ามันบอกว่าเออ ถ้าเธอแพ้อากาศ เธอไปอยู่กับฉันบ่ได้ดอก เขาคงจะยุติในการแชทการคุยกันเท่านี้ ก่อนที่จะมันจะสายมันไม่ใช่อันนี้คือคารม คารมก่อน คารมที่มันยังบ่ทันได้สีเฮาไงมันยังบ่ทันได้เซิงเฮาไงพอมันได้เซิงแล้วมันเอาเฮาไปอยู่น้ำนูนนี่นั่นแล้วมันก็ คือผู้ชายมันเจ้าชู้อะนะคือผู้ชายมันเจ้าชู้อะ เออสามปีนี่ก็ถือว่านานนะก็ถือว่านานอยู่มันเริ่มจะเบื่อเริ่มจะออกลายเฮาก็เริ่มจะเบื่อเฮาก็เริ่มสิฮู้สุขภาพตัวเองเหมือนกันใช่ไหม ต่างคนก็ต่างเอื้อมกันแล้วล่ะ ต่างเอื้อมกันโน่นนี่นั่น แต่ยายบลถือว่า ยายบลไม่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 ทำไม่ทำผิดศีลก่อน ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก่อนนะ ถ้าจะจบถ้าจะเลิกก็ต้องจับเขาคุยกันดีๆ แต่นี่มันไม่ใช่ ใช่ไหม มันก็ยังไม่เลิกกับเรา มันก็ไปแอบแชทแอบคุยกับคนนั้นคนนี้โน่นนี่นั่น มันไม่ได้มีเฉพาะอีณปัจจุบันนี้นะ มันแชทหามันโน่นนี่มันก็เยอะมากมาย ทีนี้เราก็เก็บความที่ สะสมหลายๆอย่างที่นั่นก็เออเอามาเป็นเอามาเป็นข้อตัดสินก็คือเลิกลากันไปโดยที่ไม่ต้องมีเยื่อใยแล้วมึงอย่ามาคิดว่ากูอะไรอาวรณ์ นะอย่ามาคิดว่ากูอะไรอาวรณ์ดูอยากจะกลับไปยังสันยังสี่กูไม่ไปกูจะไปประเทศอื่น กูจะไปประเทศอื่น เข้าใจบอ อืมนมยานคือนมยานคือถุงกาแฟเนี่ย แล้วเอออีหยังก่อที่มันว่าไอไอ อะไรนะ อ่า ยายบุญนั่น ยายบุญไทยไทยคนอื่นไทยให้ขี้ไล่ ขี้อีหยังก่อขี้ไล่ แต่ว่าอัน เจ้าของไทยเองอ่ะใส่แอปงามจังสันจังสี่น่ะ กะแมนอยู่กล้องของแต่ละคนมุมกล้องแต่ละคนมันก็บ่คือกัน นี่ถ้ากูใส่แอปนี่มึงเบิ่งเอาโลดนี่มึงเบิ่งสีแขนกับสีหน้ากูนี่นี่มึงเบิ่ง เออมึงเบิ่งว่า สีแขนกับสีหน้ากูน่ะมันสีเดียวกันบ่ถ้ากูใส่แอป สีหน้าสีอะไรเนี่ย สีหน้าสีแขนเนี่ยมันสิคือกันไปเบิดมึงเข้าใจอยู่บ่อันนี้แขนกูนี่เห็นบ่เป็นสีเขาเอิ้นว่าสีหยังเป็นสีแทนนี่ กูนี่เป็นผิวกูนี่สีแทนแต่หน้ากูนี่เป็นสีชมพูพอหยังมื้อนี้กูก็ หน้ากูขาวขึ้นหน้ากูขาวเพราะกูใส่ครีม เพราะกูใช้ครีมแล้วผิวกูดีขึ้นเพราะกูกินกูต้าแล้วกูกินคอลลาเจนยังแต่กูบ่ฉีดผิวขาวยังกูยังแต่กูบ่ไปฉีดผิวขาว ถ้าฉีดผิวขาวอ่ะเออ มึงจะแตกต่างทันทีมึงเห็นพวกอินฟลูเอนเซอร์ที่เขาดังๆไหมมึงเห็นพวกดาราเบามึงเห็นพวกนักร้องบ่ว่าแตะกอนทำไมมันดำดำแต่ทำไมเดี๋ยวนี้มันขาวขาวมันขาวเพราะอะไรเขามียาขับผิวยาเร่งผิวยาผิวขาวมันมีนะมันมีนี่ นี่สีแขนกูนี่กับสีหน้ากูนี่มึงโลดหน้ากูใส่ครีมมันก็ย่อมขาวกว่าแขนกูแขนกูบ่ได้ใส่ครีม กูทาแค่ครีมโลชั่นธรรมดาเฉยๆนิเวียเฉยๆ เออแล้วก็กูกินกูตากินคอลลาเจนจึงมัน ขับผิวออกมาให้มันใสมันขาวเทละน้อยมันบ่ได้ขาวจั๊วะแต่หน้ากูมันขาวเพราะว่าอย่างกูใส่ครีม กูใช้ครีมที่มันเป็นสีชมพูเพราะอะไรเพราะกูทาอันนั้นไงปัดอ่า ปัดแก้มปัดอย่างแน่นิดหน่อยอ่ะเออ เนี่ยเห็นไหมมันแตกต่างกันไหมล่ะ มันแตกต่างกันบ่ กูอยากพาก คนที่มีสมองเขาก็จะแยกแยะออก คนบ่มีสมองคือมึงอ่ะกินยากอย่างมึงอ่ะคงจะแยกแยะไม่ออกแล้วมึงไปอยู่ประเทศนอกได้สัญชาติสวีเดนได้ยังไงวะ กูงง กูงง เอฟซีมาฟ้องมันเลยยาย มันจะได้มีคดีความมันจะได้ทำวีซ่าไม่ผ่าน เพิ่นไปเสร็จตอบมาว่า กูได้สัญชาติสวีเดนอีไฟคนนี้ อีสันขวานคือการด่านี่มันมันเหมือนกับ คู่กรณีของของช่องใหญ่ใหญ่วิไลนะ อาจจะ อาจจะพวกป่วนป่วน เอออาจจะพวกป่วนป่วน แต่ว่าคนที่เขามีสมองนะเนี่ยถึงมันจะดึงคลิปถึงมันจะดึงรูปดึงภาพดึงอะไรของยายบุญไปทำอ่ะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์แม้มันสิวิพากษ์วิจารณ์ไปยังได้ ประจานไปยังไหนแฉแช่ไปยังไหนก็สร้าง คือทุกคนเขาก็รู้ประวัติยายบุญหมด รู้ประวัติยายบุญเพราะว่าอย่างเพราะว่ายายบุญก็เป็นคนพูดเองเป็นคนเว้าเองอืม ทุกคนที่เขาทำช่องเขาจะเล่าประวัติของเขาหมดเขาเว้าเบิดเขาไม่ได้ปิดบังเออชีวิตกำเนิด ยังไงเป็นไปยังไงมายังไงชีวิตบั้นปลายอาชีพการงานเริ่มต้นมาจากไหนเขาก็จะเท้าความเขาก็จะเว้าประวัติของเขาสก่อนก่อนที่เขาจะนำคลิปไลฟ์สไตล์มาลง อืมนำคอนเทนต์นั่นนี่มาลงนำเสนอนะเขาเว้าเบิดแหละเขาไม่ได้สั่งภาพคือยัง ช่องมาดามกำมะลอมาดามหูฉีหูดากบางช่องหรอกบางช่องนะ ตัวเองอ่ะไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรเลย กระจอกงอกง่อย แต่อยาก ยกสถานะตัวเอง ให้มันดูดี ให้มันเท่าเทียมกับ คนเมียฝรั่งคนที่เขามีอะไรอะไรอย่างเงี้ย ดันตัวเอง สร้างภาพให้ตัวเอง นู่นนี่นั่นไม่กล้าพูดความจริงโกหกตอแหลสร้างภาพ เมื่อนี่เว่าแบบนี้เมื่อนี่เว่าแบบนี้เว่าไปเว่ามาลืมคำบอกเจ้าของ เออ มันก็โป๊แตกเขาก็จับได้ เขาก็จับได้บัดนี้เออ แล้วมันมีประโยชน์อย่างที่จะมาโกหกมันมีประโยชน์อะไรที่จะมาสร้างภาพ ยายบุญบ่ได้ย่านเลย ยายบุญไม่สะทกสะท้านเลยที่มึงจะเอากูไปพูดไปประจานน่ะ ที่มึงทำช่องขึ้นมาเพื่อจะประจานกูอย่างเดียวแหละกูรู้ มึงไม่ได้หวังที่จะสร้างรายได้หรอกมันสร้างไม่ได้ สร้างรายได้บ่ได้ เนื้อหาที่เอาของคนอื่นมาดัดแปลงมาทำอ่ะแค่มีคนรายงานหรือแค่ เอ ไอ แค่ YouTube เขาตรวจสอบเขาก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เนื้อหาที่มึงสร้างมาเอง กูกดรายงานเพื่อนกูกดรายงานนู่นนี่นั่นกดรายงานไปมันก็รู้แหละเออเขาก็ไม่ให้มึงสร้างใช่ไหม อย่างกรณียกตัวอย่าง อีมาดามกำมะลอบางช่องอะ ทำมาไม่รู้กี่ช่องกี่ช่องสุดท้ายก็ คนติดตามเป็นพันสองพันก็สร้างรายได้ไม่ได้เพราะมันทำผิดกฎกฎหลายๆอย่างไม่ต้องว่ามีคนรายงานบ่ต้องว่ามีคนรายงานดอก อืมย้อนคนรายงานกูย้อนคนกลั่นแกล้งกูกูจังสร้างรายได้บ่ได้มึงเฮ็ดผิดกฎเองมึงเฮ็ดผิดกฎเองบ่ต้องว่าไปมีคนรายงานมึงดอก หั่นแหละ มันก็เหมือนกันนี่แหละอันนี้ก็ กูก็คิดว่ามึงไม่ได้สร้างรายได้หรอกมึงไม่คิดว่าอยากจะสร้างรายได้ดอกแต่แต่มึงก็รู้ว่ามึงมี user มีช่องแล้วก็เลยอยาก เอากูไปประจานเพื่อความสะใจเพราะว่า คนประเภทพวกมึงนี่นะ อยู่ได้ด้วยการ ดูถูกคนด่าคน มีความสุขกับได้การได้ด่าคนอันนี้ก็เป็นเอิญเขาเอิญมาเป็นโรคอิจฉาเป็นโรคที่เห็นคนอื่นได้ดีกว่าได้ดีกว่าตัวเองบ่ได้ เป็นทุกข์เลยถ้าเห็นใครเลิศเลอ perfect กว่ากู เป็นทุกข์มากคันปากยิบๆอยากจะแฉอยากจะด่าอยากจะว่า พวกนี้จะมีความสุขได้เฉพาะ เห็นคนที่ด้อยกว่ามึงก็ไปเบิ่งคนที่มันมึงก็ไปเปรียบเทียบไปตีกับพวกคนที่ว่าเขา ไร้บ้าน คนหาเช้ากินค่ำคนจรจัดไร้บ้านไม่มีไม่มีที่จะอยู่ไม่มีข้าวจะกินพวก ขอทานพวกอย่างนั้นนะมึงก็เปรียบมึงใส่กับเขาตีใช่ไหมมึงก็จะ อืมโอ้กูดีกว่าผมมันหลายเท่านั่นแหละความสุขของมึง มึงก็จะมีความสุขกับการที่มึงเห็นคนที่ด้อยกว่ามึง มึงจะมีความทุกข์กับการที่มึงเห็นคน ได้ดีกว่ามึง โรคพวกนี้ไม่มียารักษาหมอก็รักษาไม่ได้ มันอยู่ที่ตัวมึงจะเปรียบเทียบมึงไป มึงไปหาปุ่นไปหาเปรียบเทียบตัวมึงกับคนที่ด้อยกว่ามึงน่ะนะ มึงอย่าไปเปรียบเทียบตัวมึงกับคนที่เขาเด่นกว่ามึง ไม่งั้นมึงอกแตกตายมึงเป็นทุกข์ตายนะกูจะบอกให้ เออ นั่นแหละทุกคนอาฮิบนกะ ไม่อยากเว่าหลายยายห้างดอก ไร้สาระ ยายบนเบื่อบ่เป็นอย่างเด้ เออการดราม่าซีรีส์ดราม่า มันได้ยอดวิวก็จริงแต่มันไม่ใช่นิสัยตัวตนของยายบนที่จะมานั่งด่า มันเว้าได้อยู่ เว้าได้อยู่แต่ว่ามันบ่แม่นนิสัยที่เฮาจะเอามาเป็น เป็นนิสัยเหรอ จะเอามาพูดเป็นนิสัยอ่ะมันบ่แม่นมันฝืนนิสัยตัวเองมันฝืน มันฝืนความเป็นตัวตนของเฮา ทุกคนเข้าใจยายบนนะเพราะว่ายายบน เรื่องพวกนี้ยายบนจะไม่ ไม่ไปคุกคีคุกคามอะไรมากมายกับกับเรื่องดราม่า ที่ปากด่าวาลายน่ะคือทุกคนมันก็เว้าได้เลยแต่ว่า เฮาย่อมมีจิตสำนึกอยู่ในใจในตัวเรานี่แหละ เออจังเงี้ยบนว่าพ่อใหญ่เฒ่านี่ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีหมดนะ เขาก็มีดีอยู่นะเออมันมีทั้งดีทั้งบ่ดีแล้วยายบนก็ว่าตัวเองก็มีไม่ดีมีทั้งดีทั้งบ่ดีคือกันบ่ได้ว่าตัวเองดีถ้าถ้าว่ายายบนบอกตอนเล็กกลับไปก็มันก็ไปเบิ่งคลิปเบิ่งดีๆแล้วก็ฟังดีๆว่ายายบนน่ะว่าอีหยังแน่คนเฮามันมีทั้งดีทั้งบ่ดีเรื่องดีมันก็มีเรื่องบ่ดีมันก็มีแล้วยายบนก็ อืมกล้าพูดสาวไส้ตัวเองให้กากินประจานตัวเองให้ให้คนรู้ประจานเขาให้คนรู้ในเรื่องที่ทุกคนไม่รู้แต่ถ้าเฮาบ่ฮู้เอ้ยถ้าเฮาบ่เว้าหลายคนก็บ่ฮู้ใช่ไหมแล้ววันนี้เฮาเว้าไปนี่มันก็ไม่ได้เกิดผลดีกับตัวเอง มันก็ไม่ได้เกิดผลดีกับตัวเองบางคนก็สมเพชโอ้แล้วเป็นจังซั่นจังซี่เนาะจังซั่นจังซี่บางคนก็สงสารด้วยความจริงใจบางคนก็สมน้ำหน้าอืมบางคนก็สมน้ำหน้าอย่างอย่างอย่างมันก็มีอยู่เม้นนึงนะว่าเอ้าแต่ก่อนคือจังเอิ้นแต่พระเอกพระเอกคือว่ากันดีแท้นู่นนี่นั่นคือว่าอ่าคือว่าว่าอยากจดทะเบียนที่แท้เขาบ่จดนี่เอง อันนั้นน่ะเจ้าก็ฟังบ่เข้าใจเจ้าก็บ่ได้ฟังถูกคลิปคือกันเออยายบงก็ว่าการจดทะเบียนก็คือเฮาเว้าแต่ใดแล้วว่า ตกลงปรงใจที่จะเดทกันที่จะอยู่ด้วยกันเนี่ย ตกลงกันว่าจะไม่จดทะเบียนกันเพราะว่าการจดทะเบียนถ้าเกิดเราอยู่กันไม่ได้มันเลิกลากันยากมันต้องมีทนายขึ้นลงขึ้นศาลถึงลงถึงศาล เดี๋ยวผมก็เลยว่าอ่าไม่เป็นไร เขาเฒ่าแล้วบ่จดก็บ่เป็นหยัง แล้วก็ว่าใช่ ถ้าเราอยู่ด้วยกัน ฉันก็จะ support ดูแลเธอในในในช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมีชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย ถ้าแก่เฒ่าด้วยกันฉันก็จะอ่าพิจารณาอีกทีนึงจะทำพินัยกรรมหรืออะไรก็ค่อยว่ากันให้เราอยู่ด้วยกันไปก่อนฉันจะ support ในช่วงที่เราอยู่ด้วยกัน แล้วก็บอกแบบนี้ เจ๊บนก็มาเว้าสู่ฟังบ่แม่นบ่เว้า บัดนี้เพิ่น อ่าเพิ่นเพิ่นก็เลยมาเว้าว่าอ๋อบัดใด ว่าเป็นหยังคือบ่จดทะเบียนบัดใดมันเขาบ่จดนี่เองใช่ ยายบุญก็พูดแล้วว่าเขาไม่จด ตกลงกันว่าจะไม่จดทะเบียนด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าเลิกกันแล้วมันยาก มันยากมันต้องขึ้นลงขึ้นศาลมันต้องมีการมีทนงทนายเพราะว่ากฎหมายทางเมืองนอกมันบ่คือเมืองไทยบ้านเฮาตกลงก็ได้จูงมือกันไปเขียนใบหย่าโลดบ่ต้องอีหยังมากมายใช่ไหมแต่ว่าประเทศนอกน่ะมันยากมันต้องมีการตกลงกันทรัพย์สินมรดกนู่นนี่นั่นกันใช่ไหมบัดนี้ ก็เลยว่าอ่าบ่จดก็บ่เป็นหยัง เออก็ดูแลกันไปในช่วงที่อยู่นำกันมีชีวิตนี่ล่ะเขาให้หยังเฮาก็เอาอยู่นำกันมีความสุขก็โอเค ก็เลยบ่จดบัดนี้ยายบนก็เลยมาฮู้ก็เลยถึงบางอ้อก็เลยมาถึงบางอ้อพร้อมกับหลายๆคนนี่ล่ะว่าอ๋อ ที่เขามีเมียไทยมาเยอะแยะมากมาย เขาไม่จดเพราะว่า เขายังอยากไปต่อเป็นหนุ่มเพย์บอยเป็นรักไม้เลื้อยไปเรื่อยๆ ก็เลยถึงบางอ้อพ่อหมูเจ้านั่นแหละ พร้อมหลายๆคนนั่นแหละเราก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเป็นอีตัวโง่ เป็น โง่เป็น คุ้ยให้เขาสวมเขา เป็นตัวเลือกเป็นตัวสำรองหรืออีหยังก็แล้วแต่แล้วแต่เฮาสิคิดดอกอืมแล้วแต่เฮาสิคิดไปแหละมันก็ถูกต้องเบิดนั่นล่ะเออเดี๋ยวผมก็บ่ได้ว่าดอก ก็เลยถึงบางอ้อน้ำกันนี่แหละว่าอ๋อเหตุผลที่เหตุผลที่เขาเอามาอ้างว่า ถ้าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันจะเลิกยากเธออยากได้ผัวใหม่เธอไปเจอคนที่ดีก็ฉัน ถ้าฉันบ่เลิกถ้าฉันบ่ยาให้มันก็ยาก เออ นั่นล่ะ มันเป็นข้ออ้างเหตุผลของเขาเขาก็เลยอ่ะยอมรับก็ดีคือกันยายบุญก็ ตั้งแต่ เกิดเป็นคนมายายบุญก็บ่ได้เคยจดนะอยู่กับคนไทยยายบุญก็บ่ได้จดนะอยู่กับไผยายบุญก็บ่จดนะก็ยังถือว่าเป็นตัวของตัวเองล้านลานะแต่ด้วย จิตสำนึกและมนุษยธรรมหรือศีลธรรม ยายบุญก็ว่าตัวเองได้ได้กันกับเขาเลยก็คือหักกันเป็นผัวเดียวเมียเดียวบ่ได้แบบผิดศีลใช่ไหมถ้าเราจะมีคนใหม่เราก็เลิกก่อนเป็นตัวเป็นตนไปอีหยังอย่างสีนานั่นแหละก็เลยถึงบางอ้อพร้อมกันนั่นแหละทุกคน อืม นั่นแหละเพิ่นก็เลยว่า ตะกี้คือเอิ้นตะเพอ้าวใหม่ๆช่วงโปรโมชั่นไงมันก็ มันก็ดีก็ต้องยืนยอกันมั่งสิเพราะว่ามันมันยังมันยังบ่ทันเห็นขี้พื้นกันดี มันยังบ่ทันเห็นขี้พื้นกันดีเขาก็เอิ้นให้มันแบบว่าเออ happy ending ให้มันให้มันสมกับ เขาไม่ปลามันอืม
กินแกงเห็ดไหม
ขี่ไม่หมาหอมแกงเห็นมาแต่ไส
เห็ดผึ่งทำ
ผู้ใดได้มา
หนูก็แบบนี้
เออแกงก็ไปแกง
แม่แกงมือไปแถว
เฮ็ดแก้วใส่
โรงพยาบาล ซ้ำมันว่า จะไปขูดหินปูนเนี่ย ต้องไปอุด
หาแต่แนวไปเนาะสู
โว้ยหัวจะไปมือนี่หลังแม่ที่บ้าน
อันนี้เนี่ยบนก็เลยว่าอ่ะโอเค ตามนั้นแหละ ไม่เป็นไร แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอีนี่ถ้ามันจะเอาไปถ้ามันจะตอบโต้อะไรก็แล้วแต่ก็ รอดูก็ดูกันไปเรื่อยๆถ้ามันไม่จบเดี๋ยวเราค่อยว่าเรื่องกฎหมายนะคะทุกคนเนาะตามนั้นล่ะ